ล่าสามโจซิ่งมอเตอร์ไซค์บุกชักปืนซัลโวลูกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุ่งครุเจ็บสาหัสหน้าแฟลตสวัสดิการทหาร ทุ่มครึ่งของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม พันตำรวจตรีสุรพงษ์ตัวเจริญสารวัตรสอบสวนสน.ทุ่งครุ รับแจ้งมีเหตุวัยรุ่นยิงกันได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าแฟลตสวัสดิการเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสปภ.เขตทุ่งครุถนนประชาอุทิศซอย แปดสิบหก แขวงและเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมแพทย์กู้ชีพจากศูนย์เอราวัณ ก็พบร่างนายธีรศักดิ์หรือว่าอ้นขาวแดง ยี่สิบ ปี เป็นบุตรของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงซึ่งพักอยู่กับบิดาที่แฟลตดังกล่าวกำลังนอนร้องโอดโอยครวญครางขอความช่วยเหลือ ในสภาพไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นสีกรมท่าตามร่างกายมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ต้นขาซ้ายและข้อเท้าซ้ายรวมสองนัด เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลตากสินให้แพทย์รักษาเป็นการด่วน ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด สามแปดศูนย์ ตกอยู่สามปลอก เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานสอบสวนนางสาวแนนนามสมมุติ สามสิบห้า ปีชาวบ้าน ที่พบเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าตนกำลังทำธุระอยู่ฝั่งตรงข้ามสถานีดับเพลิงเห็นชายวัยรุ่นสามคนจำรูปพรรณสันฐานไม่ได้ พากันขับขี่และซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ารุ่น เอ็ม แม็กซ์ สีน้ำเงินไม่ทราบทะเบียน ขี่เข้าไปในแฟลตสวัสดิการด้านหลังสถานีดับเพลิงดังกล่าวจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดก่อนที่ชายต้องสงสัยทั้งสามคนจะเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์หลบไป ซึ่งหลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวนก็จะติดตามตัวนายวันชัยขาวแดง สี่สิบ ปี ผู้เป็นพ่อมาสอบถามและรอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บอาการดีขึ้นก็จะติดตามสอบปากคำถึงสาเหตุที่ถูกคู่อริมายิงถึงที่พักส่วนผู้ก่อเหตุจะไล่ดูจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสตามล่าตัวมาดำเนินคดีตามกบินเมือง
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเคมบิ้งไว้ใจตรงใจตรงกัน